เคยลองนึกภาพตามไหมคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับนักแข่ง F1 ที่แบบว่าฟอร์มกำลังมาแรงสุดๆ นำเป็นจ่าฝูงมาตั้ง 15 สนามติดกัน แล้วทุกคนก็มองว่าแชมป์โลกเนี่ยโนนมาแล้วแน่ๆ แต่แล้วทุกอย่างมันกลับพังลงในช่วงท้ายฤดูกาล วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้นะคะ กับฟอร์มที่ตกลงไปอย่างเป็นปริศนาของ Oscar Piastri ในฤดูกาล F1 ปี 2025
ใช่ครับ แล้วการคุยของเราวันนี้ก็จะอ้างอิงบทวิเคราะห์ที่เฉียบคมมาก ๆ ของ Karun Chandhok อดีตนักแข่งที่ตอนนี้เป็นนักวิเคราะห์ ซึ่งเขามองลึกไปกว่าแค่ผลการแข่งขัน คือเขาพยายามจะแกะรอยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เราจะมาดูกันครับว่ามีทฤษฎีอะไรบ้าง แล้วจุดเปลี่ยนจริง ๆ มันอยู่ตรงไหน แล้วเรื่องของจิตใจมันมีผลขนาดไหน แล้วมันจะส่งผลไปยังไงต่อในฤดูกาลหน้า
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่า ถ้ามองย้อนไปฤดูกาล 2025 เนี่ยมันเหมือนหนังคนละม้วนเลยจริง ๆ นะคะ ช่วงแรกของฤดูกาลนี้เปียสตรีคือแบบปรากฏการณ์เลย เขาขึ้นนำตารางแชมป์โลกนานมากตั้ง 15 สนาม บรรยากาศตอนนั้นคือเหมือนแชมป์ถูกจองตัวไว้แล้วเลยค่ะ ค่ะ
เขานำแลนโด นอริสเพื่อนร่วมทีมอยู่ตั้ง 34 คะแนน
โห เยอะมาก
เยอะมากครับ ในโลก F1 นี่คือแต้มต่อที่มหาศาลเลย มันเหมือนกำแพงที่ไม่มีใครน่าจะพังลงมาได้แล้ว ทุกคนมองว่าเขาคือตัวเต็งแชมป์แบบนอนมาเลยจริง
แต่แล้วทุกอย่างก็พลิกเลย เหมือนมีคนกดปุ่มสลับฉากเลยค่ะ จากภาพที่ร้อนแรงกลายเป็นฝันร้าย มันเกิดอะไรขึ้นในช่วงท้ายคะ สถิติมันฟ้องอะไรเราบ้าง
ๆ สถิติมันคือแบบต่างกันสุดขั้วเลยครับ จากนักขับที่ลุ้นชนะทุกสนาม เขากลับไม่สามารถขึ้นโพเดียมได้ติดต่อกัน 6 สนามรวด
6 สนามเลยเหรอคะ
ครับ 6 สนาม ซึ่งสำหรับคนที่กำลังจะลุ้นแชมป์โลกนี่คือสัญญาณอันตรายมากๆ แล้วผลสุดท้ายอย่างที่เรารู้กันแลนโด นอริสก็ค่อยๆ เก็บแต้มไล่มาเรื่อยๆ จนพลิกกลับมาชนะคว้าแชมป์โลกสมัยแรก ไปในสนามสุดท้ายที่อาบูดาบี
เป็นบทสรุปที่ช็อกมาก แล้วนี่ก็คือคำถามสำคัญของเราในวันนี้ อะไรคือสาเหตุที่ทำให้มันพลิกได้ขนาดนั้น มันค่อยๆ ตกลงหรือว่ามันมีจุดแตกหักที่ชัดเจนเลย
และนี่คือประเด็นที่คมที่สุดในบทวิเคราะห์ของ Karun Chandhok เลยครับ เขาไม่ได้มองว่ามันเป็นการค่อยๆ ฟอร์มตกเหมือนแบตที่ค่อยๆ หมดนะ แต่เขาบอกให้เราลืมภาพรวมไปก่อน แล้วมาซูมเข้าไปที่จุดจุดเดียว คือ 3 สุดสัปดาห์ที่เขาเรียกว่าเป็นหลุมดำของเปียสตรีเลย นั่นก็คือที่ออสติน เม็กซิโก แล้วก็
บราซิลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ บราซิล 3 สนามนี้เลย
น่าสนใจมากเลยค่ะ แทนที่จะมองภาพกว้างๆ เขากลับเจาะจงไปที่ช่วงสั้นๆ แค่ 3 สนามนี้ ทำไม 3 สนามนี้ถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะคะ
เพราะมันคือศูนย์กลางของความพังทั้งหมดเลยครับ Chandhok เขาเน้นเลยว่าแค่ใน 3 weekend นี้ Piastri เสียคะแนนไปมหาศาลถึง 46 คะแนน
46 คะแนน
ครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ตัดสินแชมป์โลกได้เลยนะ เขาถึงกับใช้คำว่า มีบางอย่างที่ลึกลับเกิดขึ้นในช่วงนั้น คือความเร็วที่เคยมีมันหายไปเลย
แล้วสิ่งที่ทำให้มันดูแปลกขึ้นไปอีกก็คือ ทั้งปีเขาไม่ได้เป็นรองนอริสเลยใช่ไหมคะ ถ้าดูภาพรวมทั้งหมดแล้ว
ถูกต้องครับ นั่นคือสิ่งที่ทำให้ทฤษฎีของ Chandhok มันน่าฟังมาก ถ้าเราดูสถิติตลอดทั้งปีนะ ทั้งคู่สู้กันได้สูสีมาก ผล qualify 15-15 เท่ากันเป๊ะ ชนะการแข่งขันก็เท่ากัน แถม Piastri เป็นคนนำจำนวนรอบได้มากกว่าด้วย
อืม
นี่มันบอกเราว่ามันไม่ใช่เรื่องของฝีมือที่ต่างกันแล้ว แต่มันคือการฟอร์มตกอย่างเข้มข้นในช่วงสั้นๆ แค่ 3 สนามนั้นจริง ๆ คำถามเลยไม่ใช่แค่ใครเร็วกว่า แต่เป็นความเร็วของเขาหายไปไหนในช่วงเวลานั้น
พอเรื่องมันเป็นแบบนี้แน่นอนเลยว่าต้องมีทฤษฎีต่างๆ เกิดขึ้นเต็มไปหมด ตั้งแต่เรื่องที่แบบฟังดูเหลือเชื่ออย่างทฤษฎีสมคบคิด ไปจนถึงข้อสันนิษฐานที่ดูมีเหตุผลขึ้นมาหน่อย อย่างเช่นว่าสนามบางที่อาจจะไม่เข้ากับสไตล์การขับ
ใช่ครับ แต่ Chandhok เขาไม่ค่อยเชื่อเรื่องสไตล์การขับเท่าไหร่ เขาแย้งด้วยข้อมูลที่น่าสนใจมากว่า ถ้าปัญหามันอยู่ที่สนามที่แบบ grip ต่ำๆหรือพื้นขรุขระจริง ๆ แล้วทำไม Piastri ถึงเคยทำผลงานได้ดีเยี่ยมในสนามคล้ายๆ กันอย่างซาอุดีอาระเบีย หรือที่จีนในช่วงต้นปีล่ะ
อ๋อ จริงด้วยค่ะ
เขาดึงศักยภาพรถออกมาได้ดีมากในสนามพวกนั้น ซึ่งมันก็ทำให้ทฤษฎีเรื่องสไตล์การขับดูอ่อนลงไปเลย
นั่นสิคะ เป็นการหักล้างที่มีเหตุผลมาก แล้วถ้าไม่ใช่เรื่องสไตล์การขับล่ะคะ Chandhok มองว่าอะไรคือจุดเริ่มต้นของรอยร้าวนี้ เขามองย้อนไปไกลกว่า 3 สนามนั้นอีกหรือเปล่า
เขามองย้อนกลับไปครับ และเขาเจาะจงไปที่สนามบาคูที่อาเซอร์ไบจาน แม้ว่ามันจะเกิดก่อน 3 สนามปริศนานั้นนะ แต่เขาเชื่อว่านี่คือจุดเริ่มต้นของ domino effect Chandhok บรรยายสุดสัปดาห์ที่บาคูว่าเป็นความยุ่งเหยิงหรือ a mess ของจริงเลย
พอจะจำได้เลยค่ะ สุดสัปดาห์นั้น Piastri ดูไม่เป็นตัวของตัวเองเลย มีความผิดพลาดเยอะมาก ซึ่งมันผิดวิสัยของเขามากๆเลยนะคะ
ผิดวิสัยอย่างยิ่งครับ Chandhok เรียกความผิดพลาดพวกนั้นว่าเป็นความผิดพลาดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เขาชนทั้งในรอบ qualify แล้วก็ชนในวันแข่งจริง ซึ่ง Chandhok มองว่ามันเป็นเหมือนเรื่องไร้สาระที่สะเพร่าที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นกับนักขับระดับนี้ที่กำลังลุ้นแชมป์โลก สำหรับนักวิเคราะห์อย่างเขา มันไม่ใช่แค่พลาดธรรมดา แต่มันเป็นสัญญาณเตือนว่ามีบางอย่างผิดปกติในใจแล้ว
แต่ก็อดคิดไม่ได้นะคะว่า นักขับระดับนี้ไม่น่าจะโดนผลกระทบทางจิตใจจากสุดสัปดาห์แย่ๆแค่ครั้งเดียวได้นานขนาดนั้น มันมีอะไรมากกว่านั้นไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และ Chandhok ก็อธิบายเรื่องนี้ว่า มันไม่ใช่แค่ความผิดพลาดครั้งเดียว แต่มันคือการทำลายสิ่งที่สำคัญที่สุดของนักแข่ง นั่นก็คือความมั่นใจ
อืม
เขาตั้งสมมติฐานว่ามันสร้างผลกระทบแบบลูกโซ่ หรือ snowball effect คือพอความมั่นใจซึ่งเป็นเหมือนกรอบป้องกันมันพังไปแล้ว พอไปเจอสถานการณ์กดดันในสนามต่อๆไป รอยร้าวมันก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
น่ากลัวนะคะ เพราะกีฬาอื่นอาจจะมีเวลาพักครึ่งให้ตั้งตัว แต่ใน F1 ถ้าความมั่นใจหายไปกลางโค้งที่ความเร็ว 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่คือหายนะเลย
ถูกต้องที่สุดครับ ความลังเลแค่เสี้ยววินาทีอาจหมายถึงการหลุกลายหรือการชน ความเด็ดขาดที่เคยมีมันหายไป พอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองในสนามทุกอย่างก็ยิ่งแย่ลง จากก้อนหิมะเล็กๆ ที่บากู มันค่อยๆ กลิ้งจนกลายเป็นพายุหิมะที่ถล่มเขาใน 3 สนามสุดท้ายนั่นเอง
พอพูดถึงเรื่องความกดดันกับสภาพจิตใจแล้วมันทำให้นึกถึงปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้เลย อย่างการตัดสินของกรรมการ แชนด็อกได้พูดถึงประเด็นเรื่องบทลงโทษไว้บ้างไหมคะว่า มันมีผลซ้ำเติมสถานการณ์นี้หรือเปล่า
เขาพูดถึงชัดเจนเลยครับ เขามองว่าบทลงโทษก็มีส่วนสำคัญมาก ๆ ในการตัดสินผลแพ้ชนะ โดยเฉพาะมีอยู่ 2 ครั้งที่แชนต็อกมองว่ามันรุนแรงเกินไปหรือ harsh สำหรับ Piastri แล้วมันก็มาในจังหวะที่ส่งผลต่อคะแนนเยอะมากด้วย
จำได้ลางๆว่ามีดราม่าที่ซิลเวอร์สโตนเหตุการณ์นั้นมันเป็นยังไงนะคะ แล้วทำไมแชนด็อกถึงมองว่ามันไม่แฟร์
ที่ซิลเวอร์สโตนเขาโดนโทษบวก 10 วินาที ข้อหาขับขี่ที่คาดเดายากตอนรีสตาร์ทหลัง safety car ซึ่งชานท็อกให้ข้อมูลเบื้องลึกว่า ตอนนั้นเนี่ย safety car ปิดไฟสัญญาณช้ากว่าปกติมากทำให้เกิดความสับสนอลหม่านไปหมด คือคุณต้องพยายามรักษาอุณหภูมิยาง มองกระจกหลัง แล้วก็ต้องเดาว่าผู้นำจะเร่งตอนไหน มันวุ่นวายมาก
ฟังดูควบคุมยากจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ และที่สำคัญคือชานฮอกบอกว่า เขาได้ไปคุยกับนักแข่งคนอื่นที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย อย่างจอร์จรัสเซลซึ่งก็เห็นตรงกันว่า Piastri ไม่สมควรโดนลงโทษเลย
อ้าว
ส่วนอีกครั้งคือที่บราซิล โดนโทษเดียวกันเลยบวก 10 วินาที จากการไปมีส่วนในอุบัติเหตุรถ 3 คันชนกัน ซึ่งชานท็อกก็มองว่าเป็นอุบัติเหตุจากการแข่งขันมากกว่า
โห ถ้าเพื่อนนักแข่งด้วยกันยังมองแบบนั้นก็น่าคิดเลยนะคะ แล้วผลกระทบของบทลงโทษพวกนี้มันมากขนาดไหนคะในภาพรวม
ชานฮอกลองคำนวณเป็นตัวเลขออกมาเลยครับ ซึ่งมันน่าตกใจมาก เขาบอกว่าถ้านับรวมบทลงโทษต่างๆ แล้วก็การถูกตัดสิทธิ์ที่เวกัสด้วยนะ เปียสตรีเสียคะแนนไปจากปัจจัยพวกนี้ 31 แต้ม
ค่ะ
แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ พอดูฝั่งมอริสเขาก็เสียคะแนนจากปัญหาของตัวเอง อย่างความผิดพลาดหรือปัญหารถไปตั้ง 36 แต้มเหมือนกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวสิคะ นั่นหมายความว่าคะแนนที่เสียไปจากเหตุการณ์ไม่คาดฝันต่างๆ มันใกล้เคียงกันมากเลยนะ
ใช่ครับ และนั่นคือประเด็นสำคัญที่ชานฮอกต้องการจะสื่อ มันแสดงให้เห็นว่าคะแนนแชมป์โลกมันเฉือนกันนิดเดียวจริง ๆ มันไม่ได้มีแค่เรื่องความเร็วในสนามอย่างเดียว แต่มีปัจจัยภายนอกอย่างการตัดสินของกรรมการเข้ามาเกี่ยวด้วย ถ้าการตัดสินที่ซิลเวอร์สโตนแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนไปนะ ผลของแชมป์โลกอาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้ มันทำให้เราเห็นว่าโชคชะตากับการตัดสินเล็กๆ น้อยๆ มันส่งผลได้รุนแรงมากในกีฬาระดับนี้
พอฟังแบบนี้แล้วยิ่งรู้สึกว่าฤดูกาลนี้มันซับซ้อนแล้วก็เต็มไปด้วยคำว่าถ้า เยอะกว่าที่เห็นจริง ๆ ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็นำเราไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจไม่แพ้กัน สงครามจิตวิทยานี้จะดำเนินต่อไปในฤดูกาลหน้ายังไงคะ
นี่คือจุดที่ชานด็อกมองว่าจะเป็นสมรภูมิที่น่าติดตามที่สุดเลยครับ เขาตั้งประเด็นขึ้นมาสองฝั่งที่อยู่ตรงข้ามกันเลย เริ่มจากฝั่งของแชมป์โลกคนใหม่ก่อน
แลนโด นอริส การที่เขาจะได้ติดเบอร์หนึ่งบนรถในฐานะแชมป์โลก มันจะส่งผลกับเขายังไงบ้างคะ มันเป็นแค่ตัวเลขหรือมันมีความหมายมากกว่านั้น
มันมีความหมายมากกว่านั้นเยอะครับ ชานดอกมองว่ามันคือออร่าของแชมป์โลก มันเป็นเหมือนเกราะป้องกันทางใจ การได้ติดเบอร์หนึ่งบนรถจะทำให้เขามีความมั่นใจมากขึ้น เดินสง่าผ่าเผยใน pit lane มากขึ้น มันเปลี่ยนวิธีที่ทีมมองเขา วิธีที่คู่แข่งมองเขา และที่สำคัญที่สุดคือ วิธีที่เขามองตัวเอง ซึ่งอาจจะทำให้เขาน่ากลัวขึ้นไปอีกสำหรับ Piastri
เหมือนกับว่าเขาได้ปลดล็อกความเชื่อมั่นในระดับสูงสุดไปแล้ว ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่ง ปฏิกิริยาของ Piastri จะเป็นยังไงหลังจากที่พลาดแชมป์ที่อยู่ใกล้แค่เอื้อมไปแบบนี้
นี่คือคำถามล้านดอลลาร์เลยครับ Chandhok ใช้คำที่น่าสนใจว่า เขาจะรู้สึกโกรธแค้น หรือ enrage หรือไม่ ความผิดหวังที่แบบเกือบจะคว้าดาวได้แล้ว แต่กลับร่วงลงมา มันเป็นได้ทั้งสองอย่าง มันจะกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่ผลักดันให้เขากลับมาแกร่งกว่าเดิม หรือในทางกลับกัน มันจะกลายเป็นแผลเป็นในใจที่คอยบั่นทอนเขาต่อไปทำให้เขาลังเลในจังหวะสำคัญสำคัญ
มันคือทางสองแพร่งทางจิตใจที่น่าติดตามมากเลยนะคะ ระหว่างคนที่กำลังเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจในฐานะแชมป์กับอีกคนที่พกความผิดหวังและความกระหายที่จะเอาคืนกลับมา
ถูกต้องครับ มันเป็นการปูทางไปสู่การต่อสู้ทางจิตวิทยาที่เข้มข้นยิ่งกว่าในสนามเสียอีก เราจะได้เห็นกันว่าใครจะรับมือกับสถานะใหม่ของตัวเองได้ดีกว่ากัน
โอเคค่ะ เป็นการวิเคราะห์ที่ทำให้เราเห็นภาพที่ลึกและซับซ้อนขึ้นมาก งั้นเรามาสรุปประเด็นสำคัญจากการพูดคุยทั้งหมดในวันนี้กันสักหน่อยนะคะ จะเห็นได้ว่าฤดูกาลของ Piastri เป็นเหมือนเรื่องราวสองภาคจริง ๆ จากผู้นำที่ดูแข็งแกร่งสู่การฟอร์มตกอย่างกระทันหัน
และฟอร์มที่ตกลงไปนั้นไม่ใช่การค่อยๆ แผ่วลง แต่เกิดขึ้นอย่างเข้มข้นในช่วง 3 สนาม ที่เหมือนหลุมดำที่ออสติน เม็กซิโก และบราซิล ซึ่งเป็นจุดที่เขาเสียคะแนนไปมหาศาล และเป็นจุดเปลี่ยนของฤดูกาลเลย
โดยมีจุดเริ่มต้นที่อาจสืบย้อนไปได้ถึงสุดสัปดาห์ที่ยุ่งเหยิงที่บากู ซึ่งน่าจะสร้างรอยร้าวทางจิตใจ และส่งผลกระทบแบบลูกโซ่ ที่ค่อยๆ บั่นทอนความมั่นใจของเขาลง
และสุดท้าย ปัจจัยเรื่องบทลงโทษที่ชอนด็อกมองว่ารุนแรงเกินไป ก็เป็นอีกตัวแปรสำคัญที่ทำให้เขาเสียคะแนนไป และอาจจะเปลี่ยนผลลัพธ์ของตำแหน่งแชมป์โลกไปเลยก็ได้ มันแสดงให้เห็นว่าชัยชนะใน F1 ไม่ได้ขึ้นอยู่กับฝีมืออย่างเดียวจริง
เป็นการสนทนาที่ทำให้เห็นภาพรวมของสถานการณ์ได้ครบทุกมิติเลยค่ะ
ๆ ครับ และนั่นนำเรามาสู่ส่วนที่น่าสนใจที่สุด และอาจจะน่าหงุดหงิดที่สุดของการวิเคราะห์นี้ ซึ่งผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำพูดของ Chandhok เอง เขาบอกว่าเราอาจจะยังไม่ได้รับคำตอบที่แท้จริงทั้งหมดในตอนนี้ เขาพูดติดตลกว่า บางทีในอีก 10 ปีข้างหน้า เราอาจจะต้องไปนั่งดื่มเบียร์กับออสการ์แล้วถามเขาตรงๆว่า เฮ้เพื่อน บอกหน่อยเถอะว่าเกิดอะไรขึ้นในสนามแข่ง 3 สนามนั้นกันแน่
เป็นการปิดท้ายที่ทำให้เห็นว่าบางทีคำตอบที่ดีที่สุดอาจต้องรอเวลาสินะคะ
ใช่ครับ และมันเป็นข้อคิดสำหรับเราทุกคนว่า แรงกดดันที่มองไม่เห็นหรือปัจจัยที่ซ่อนอยู่ มันสามารถทำลายฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดได้ยังไง นี่คือเครื่องเตือนใจว่าในกีฬาระดับโลก การต่อสู้ทางจิตใจนั้นสำคัญไม่แพ้การต่อสู้ทางร่างกายเลย และบางครั้งเรื่องราวที่แท้จริงทั้งหมดจะถูกเปิดเผยออกมาก็ต่อเมื่อกาลเวลาได้ผ่านไปนานพอเท่านั้น